วันนี้มีเรื่องหนึ่งเห็นภาพตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แล้วอันนี้ไม่เข้าข้างใครนะ แต่โซเชียลมีเดีย ยืนข้างตำรวจ คือเรื่องนี้มันแปลกเพราะอันนี้ยังไม่ต้องเปิดภาพนะ สมมุติท่านขับรถมาแล้วข้างหน้ามีด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์
ครับ
แล้วท่านรู้ว่าท่านกิน เจตนาของท่านไม่เข้าด่านเลย ท่านจอดข้างทาง แล้วท่านเลี้ยวเข้าเซเว่นแล้วตำรวจมาถึงบอกมานี่ แล้วตำรวจดึงท่านไป อย่างเงี้ยท่านว่าตำรวจผิดไหม ดูภาพที่คนกำลังเถียงกันผู้ชายคนนี้ชื่อว่านันทวัฒน์คุณนันทวัฒน์กำลังจะบอกผมผิดอะไร ก็รู้ว่าข้างหน้ามีด่านเอ้าแต่ผมไม่ได้เมาแล้วขับเข้าด่านนี่ผมจอดเซเว่นก่อนแต่ตำรวจหนึ่งนายเดินมาแล้วบอกมากระชากผมมาลากตัวผมทำอย่างนี้ได้ยังไง ย้ำว่าเรื่องนี้อ่านคอมเมนต์แล้วคนเทไปหาตำรวจคือชื่นชมไม่ได้ว่านันทวัฒน์นะเดี๋ยวจะให้นันทวัฒน์ชี้แจงเอางี้อ่าลงมายัง
นี่นี่กำลังจะลงแล้ว
อ่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไปมีตอนตำรวจเดินเข้ามาไหมข้างหน้าคือด่านนะ
ใช่
เหตุการณ์นี้สภ.เมืองสุรินทร์นะฮะมาแล้วนะมาแล้วนะ
นี่มาแล้ว
คือแป๊บหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวแหมเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณผู้ชมดูที่มุมจอก่อนตำรวจเดินเข้ามานะภาพมันจะอยู่ตรงนั้นลืมบอกให้ทีมงานวงกลมเอาไว้นี่นี่โวยแล้วนะคุณนันทวัฒน์แกก็เหมือนกับแกงงอะอะไรจะมาเรียกผมไปเป่าได้ยังไงเห็นไหมเห็นไหม เรียกไปเป่าได้ยังไงก็ยังไม่ถึงด่านนะก็จอดก่อนนะ
อืม
นี่ฮะ คุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวทีมงานแหมลืมบอกทีมงานชี้ลูกศรตอนที่เห็นไอ้แสงไฟไหมที่เหนือบนจอสุดอะซ้ายมืออะ คุณผู้ชมฮะเพราะไอ้นี่เห็นไหมฮะ อันนี้คือทำอะไรลงไปนั่ง
มีใช่ลงไปนั่งแล้วนะมีเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจอีกนายหนึ่งเดินเข้ามาสมทบแล้วก็เข้ามาเหมือนจับตัวเอาไว้ด้วย
นี่มาแล้วนะฮะ ล่าสุดเปิดภาพคุณนันทวัฒน์ก่อนเพื่อความเป็นธรรมช่องแปดต้องฟังความสองข้างนันทวัฒน์ตัดพ้อตีสามผมไปสังสรรค์มาผมก็ดื่มจริงแต่ปรากฏผมไม่ได้เข้าด่านผมจอดรถที่ร้านสะดวกซื้อผมจะไปซื้อบุหรี่อยู่ๆตำรวจอันนี้คือพี่สั่งแล้วใช่ไหมตอนให้สัมภาษณ์ เขาบอกว่าอยู่ตำรวจเดินเข้ามาพร้อมกับไฟฉายกระชากผมเลยผมก็เลยไปถามถามดีๆผมผิดอะไรเหรอครับเหตุการณ์เป็นไปตามกล้องวงจรปิดเลยตำรวจเข้ามาล็อกผมแล้วก็ที่สำคัญคือจุดที่มองเห็นเนี่ยเห็นบอกว่าตรงนั้นเนี่ยนะฮะเจ้าตัวยืนยันว่าตำรวจลงบันทึกข้อความจับกลุ่มในขณะนั้นผมโดนจับตอนที่ขับรถแต่ข้อเท็จจริงก็คือต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ขับถูกไหมแต่ผมเดิน
ใช่แกกำแกกำลังจะชี้แจงว่าตำรวจไปบันทึกว่าแกขับเมาแล้วขับ
เออ
แต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วถ้าดูจากภาพกล้องวงจรปิดตำรวจมาจับตอนผมกำลังจะเดินเข้าร้านสะดวกซื้อ
นี่ และผมบาดเจ็บที่ขาซ้ายผมอยากจะร้องเรียนเพราะผมไม่ได้หนีนะผมจะซื้อบุหรี่เอาฟังเขาก่อนฮะ
ตีสาม หลังจากที่ผมสังสรรค์กับเพื่อนๆเสร็จผมก็เลยขับรถกลับบ้าน ทีนี้ผมก็เลยขับรถมาถึงเนี่ยตรงถนนหน้าศาลก็มาแวะเซเว่นเพื่อที่จะแวะซื้อบุหรี่นะฮะ หลังจากนั้นผมก็ผมก็ลงรถมา ปิดรถล็อกเรียบร้อยผมก็เดินลงมาเพื่อจะเข้าเซเว่น พอผมเดินลงจากรถมาปุ๊บทีนี้ตำรวจก็ ผมผมก็มองผมก็มองไปด้านด้านด้านขวามือตัวเองอะที่จอดรถก็ ว่าเอ๊ะมันมีอะไรอยู่ตรง ตรงนั้นมืดๆผมผมก็ไม่มั่นใจเพราะผมใส่แว่นสีชา ทีนี้ สักพักหนึ่งผมเดินตำรวจก็เดินเข้ามาหาผม แล้วก็
ชมครับล่าสุดขอกลับมาตรงนี้แต่พี่เมาจริงๆประเด็นคือวันนี้ผู้การเรียกประชุมเลยฮะปรากฏว่าผู้การจังหวัดสุรินทร์ธานีเออสุรินทร์แหมจะไปสุรินทร์ธานี <laughs> ทางด้านของผู้การจังหวัดสุรินทร์พลตำรวจตรีสุคนศรีอรุณวันนี้บอกเลยว่าเหตุนี้อ่าเดี๋ยวเปิดภาพวงจรปิดหน่อยตำรวจชี้แจงว่ายังไง
คือตำรวจชี้แจงบอกว่าตอนตีสามเขาก็มีการตั้งด่านแหละและณตอนนั้นก็จะมีการเชิญตัวตัวพี่นันทวัฒน์ไปตรวจวัดแอลกอฮอล์ปรากฏเห็นท่าทีมีพิรุธไม่ยอมเข้าด่านแล้วห่างจากด่านเนี่ยถ้าตามจุดจอดเลยก็คือแค่สิบเมตรเท่านั้น
คุณผู้ชมสังเกตเลยเสาไฟไหมเห็นแสงไฟไหมขวามือตำรวจบอกก็ด่านอยู่ข้างหน้าคุณจะมาบอกว่าไม่เห็นด่านได้ยังไงเหมือนคุณจะเลี่ยงนี่นี่ซ้ายมือเป็นกล้องอกตำรวจ
อ่า ครับ อืม ใช่ ตำรวจก็เอากล้องอกใช่เปิดให้ดูเลย
ซ้ายมือ นี่นี่เออตีกรอบไปแล้วคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคุณผู้ชมคิดว่าพี่เขาเลี่ยงไหมแต่นันทวัฒน์แกบอกว่าแกใส่แว่นสีชาแกมองไม่เห็นอ่ะเออจริงแกใส่สีชาจริงนะอันนี้ความเป็นธรรมนันทวัฒน์
ครับ
มีเสียงซ้ายมือไหมถ้ามีเปิดเสียงตอนผู้การท่านเปิดคลิปจากอกตำรวจหน่อยดิเปิดเต็มจอ
นั่งลง
เอ อ๋อข้างหน้าเป็นด่านไงตอนนี้แผนข้างหน้ากี่เมตรนะ
สิบเมตรฮะ
แต่ก็ต้องเห็นใจใช่ไหมคุณนันทวัฒน์บอกก็ผมใส่แว่นสีชาผมจะไปเห็นได้ยังไงว่าตำรวจมีด่านปรากฏผู้การอธิบายว่ายังไงวันนี้ต้องจับเมาแล้วขับใช่ไหม
ใช่เมื่อเดินเข้าไปประชิดตัวตอนนั้นยังไม่ได้มีการตรวจวัดแอลกอฮอล์แต่ก็เห็นว่านันทวัฒน์มีกลิ่นแล้วคือกลิ่นสุราเนี่ยเตะจมูกเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการพยายามจะควบคุมตัวไปที่ด่านเพื่อจะไปตรวจวัดปรากฏไปตรวจวัดได้ปริมาณแอลกอฮอล์หนึ่งร้อยสิบเอ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะ
ต้องถือว่าเมาแล้วขับแล้วเอาไปโพสต์บิดเบือนจะแจ้งจับเพิ่มนะฮะนี่ไหนมีเสียงท่านผู้การอธิบายความเป็นจริงเรื่องนี้แล้วเปิดกล้องจากอกตำรวจเลยแล้วว่าด่านอยู่ข้างหน้าแต่พี่น่ะเลี้ยวเข้าเซเว่นทันทีเลย
ใช่
เมื่อเจ้าที่ตำรวจเดินมาก็เดินมาตามปกติเดินมาจากจุดตรวจนะครับผมก็ให้ไปวัดแล้วให้ไปวัดมีภาพชัดเจนวัดระยะจาก จุดที่ตั้งจนถึงจุดที่เดินมาเนี่ยประมาณสิบเมตรเนี่ยห้องครึ่ง
อืม
ห้องครึ่งห้องหนึ่งก็ ห้องหนึ่งห้องหนึ่งของ อ่า ก็ประมาณ สี่ห้า เมตรนะห้องอ่ะ
หนึ่งคูหา
หนึ่งคูหาเนี่ยห้องกว่าๆนะครับจากจุดที่อ่าป้ายไฟเนี่ยก็วัดมาเนี่ยก็ประมาณสิบเมตรก็เดินมานะครับก็เห็น กล้อง จากสายตรวจจราจรเนี่ยก็เห็นว่าคนที่ ไปร้องเรียนเนี่ยนะครับก็นั่งลง นะครับเจ้าที่ตำรวจมาก็นั่งลงนั่งลงกับพื้นนะครับแล้วก็ได้สอบถามทางเจ้าที่ตำรวจแล้วการพูดจานะก็สังเกตได้ชัดเจนนะครับว่าไม่ใช่คนปกติ นะครับก็คือ
คุณผู้ชมเนี่ยเปิดภาพจากมือถือที่ท่านผู้การเปิดให้ดูหน่อยเพราะกำลังจะบอกว่าเอาจริงคือเมาแล้วขับเนี่ยตำรวจแสดงว่าเขาเห็นแล้วว่าคุณมาจริงๆโดยการขับเพราะนั่นบอกไม่ใช่ผมจอดแล้วก็เขาเห็นแล้วว่าคุณเมามาแล้วคือไม่ได้เห็นคุณเมาแต่เห็นคุณขับแล้วแล้วพอวัดแอลกอฮอล์คุณเกินยังไงก็ผิดนี่เอาจริงนะเล่าให้ฟังช่องแปดเนี่ยคือทุกคืนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีการตั้งด่าน
ครับ ครับ
คือตำรวจแถวเนี้ยคุณผู้ชมฮะมันจะมีเซเว่นเหมือนกันและเซเว่นมันจะมีที่จอดรถปรากฏว่าตำรวจต้องตั้งก่อนถึงเซเว่นเพราะเพื่อการเลี่ยงไอ้พวกเมามันจะเลี้ยวเข้าเซเว่นถูกไหมฮะ
อ้างว่ามาซื้อของงั้น
เออเคสเนี้ยตำรวจต้องเปลี่ยนยุทธวิธีใหม่คุณอย่าไปอยู่ก่อนเซเว่นเพราะเขาเขาจอดกันแล้วเขาบอกเขาจะไปซื้อบุหรี่มาจับเขาได้ยังไง ล่าสุดโดนดำเนินคดี